เผยข้อดีของการมีมากกว่า 1 อาชีพค่ะ ข้อแรกเลยนะคะในเรื่องของรายได้ค่ะ แน่นอนค่ะรายได้มาจากหลายทางก็จะทำให้เราสามารถที่จะเกษียณได้เร็วขึ้น คุณภาพชีวิตของตัวเราเอง แล้วก็คนรอบข้างก็จะดีขึ้นไปด้วยนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ แก้เบื่อค่ะเคยเป็นไหมคะว่าถ้าเกิดว่าตื่นเช้ามาก็จะต้องทำงานเดิมๆเหมือนเดิมซ้ำๆทุกวันทุกวันค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเป็นพนักงานบัญชีเช้ามาจันทร์ถึงศุกร์เราก็จะต้องคอยเข้าออฟฟิศแล้วก็ทำงานบัญชี แต่ว่าถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราชอบที่จะถ่ายภาพเนาะเราก็ไปเรียนถ่ายภาพค่ะ แล้วเสาร์อาทิตย์เราก็สามารถรับงานถ่ายภาพได้ค่ะ ก็คือเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราชอบ และก็เพิ่มรายได้ให้กับเราได้ด้วยนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ มีความรอบรู้และก็ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ถูกไหมคะ ถ้าเกิดสมมุติเราเป็นพนักงานบัญชีแน่นอนค่ะ เราจะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับบัญชีแน่นอน แต่ว่าเมื่อเราอยากที่จะเป็นตากล้องมืออาชีพ เราก็จะต้องหาความรู้เพิ่มเติมนอกเหนือจากสิ่งที่เรารู้แล้ว แล้วเราจะต้องพัฒนาตัวเองต่อไปด้วยถูกไหมคะ ข้อที่ 4 ค่ะ โอกาสในการท่องเที่ยวค่ะ ถ้าเกิดว่าเรายังคงเป็นพนักงานนั่งอยู่ที่โต๊ะนะคะ โอกาสที่เราจะได้ไปท่องเที่ยวอะค่ะ ก็อาจจะน้อยลง อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเมื่อตะกี้นี้ถ้าเกิดเราเป็นตากล้องเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาเรียกให้เราไปถ่ายนอกสถานที่นั่นก็คือโอกาสในการท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากที่จะไปถ่ายรูปที่ต่างประเทศค่ะ เราก็จะมีโอกาสได้ไปด้วยนะคะ และข้อต่อไปค่ะ ก็ในเรื่องของการให้ค่ะ ถ้าเกิดว่างานนั้นนะคะ มันเป็นงานที่เราสามารถช่วยให้คนอื่นประสบความสำเร็จด้วยค่ะ เราก็จะรู้สึกอิ่มใจค่ะว่าเราได้ให้นะคะ และนี่ก็คือข้อดีของการมีมากกว่า 1 อาชีพนั่นเองค่ะ